คุณผู้ชมครับเราไปเช็คยอดกันต่อนะครับวันนี้ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยนะครับเพิ่มขึ้นเพียงแค่ สิบห้า คนเท่านั้นไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ ที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับหรือศบค นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคครับแถลงถึงสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประจำวันบอกว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สิบห้า ราย รวมมีผู้ป่วยติดเชื้อสะสมนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบสี่ รายไม่มีผู้เสียชีวิตรวมมีผู้เสียชีวิตสะสมนะครับเท่าเดิมก็คือ ห้าสิบ รายหายป่วยแล้วนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ รายเหลือผู้ป่วยที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สามร้อยสิบสี่ รายครับนายแพทย์ทวีสินก็กล่าวเน้นย้ำนะครับว่าขอให้ประชาชนใช้หน้ากากผ้าร่วมกับหน้ากากเฟสชิลด์นะครับไม่เช่นนั้นไม่มีประโยชน์หากใช้เพียงแค่เฟสชิลด์อย่างเดียวฟังเพิ่มเติมกันหน่อยครับ
นี้เป็นอย่างไรนะครับมาจากกลุ่มก้อนไหนนะครับสิบเอ็ดรายเป็นผู้ป่วยรายใหม่จากระบบการเฝ้าระวังและระบบบริการซึ่งเก้ารายก็เกี่ยวข้องกับการ สัมผัสกับผู้ป่วยที่ยืนยันมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ในเก้ารายนี้นะครับก็ไปพบที่ กรุงเทพสี่นะครับภูเก็ตสี่สงขลาหนึ่ง ในส่วนที่ไปในสถานที่ชุมนุมชนนะครับเช่นห้างสรรพสินค้าตลาดนัดสถานที่ท่องเที่ยว พบเจอที่ปทุมธานีและไปตลาดบางปะอินปทุมธานีคลองหนึ่งอันนี้หนึ่งรายจะเห็นว่าการเดินทางไปหลายๆที่เนี่ยก็จะทำให้มีการ แพร่เชื้อไปได้นะครับส่วนการค้นหา ในเชิงรุกก็คือที่จังหวัดยะลานะครับก็พบว่ามีเพิ่มขึ้นมาอีกสี่คนรวมแล้วเป็นสิบห้าคนนะครับซึ่งตรงนี้นำเรียนว่าที่เราเรียกว่าการค้นหาเชิงรุกหรือ Active Case Finding ตอนนี้เป็นมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ทำไปอีกในหลายๆจังหวัดเพื่อที่จะเราจะได้เรียกเคสเข้ามาให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถึงแม้ตอนนี้ตัวเลขจะดูต่ำ
ขยับไปดูที่จังหวัดน่านนะครับวันนี้มีการอนุญาตให้เปิดจำหน่ายสินค้ากลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดน่านครับได้พิจารณาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาเห็นว่าสินค้ากลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสินค้าที่ใช้ในการอำนวยความสะดวกดำรงชีวิตของประชาชนจึงมีความเห็นชอบนะครับให้ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าร้านค้าปลีกขนาดใหญ่เปิดจำหน่ายสินค้ากลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ครับเพื่ออำนวยความสะดวกต่อการดำรงชีวิตของประชาชนในจังหวัดน่านทั้งนี้นะครับก็ให้ศูนย์การค้าร้านค้าปลีกขนาดใหญ่หรือว่าห้างร้านที่จำหน่ายสินค้ากลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคตามที่ทางราชการกำหนดนะครับอย่างข้อที่หนึ่งนะครับก็ให้ทำความสะอาดครับโดยการเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสของสถานที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ให้กำจัดขยะมูลฝอยทุกวันสองให้เจ้าหน้าที่ผู้ประกอบการลูกจ้างรวมทั้งลูกค้าและก็ผู้มารับบริการสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าสามให้ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายแล้วก็ ล้างมือนะครับด้วยสบู่แอลกอฮอล์หรือว่าจะเป็นแอลกอฮอล์แล้วก็เจลน้ำยาฆ่าเชื้อโรคก่อนที่จะเข้าไปซื้อสินค้าโดยห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าร้านค้าปลีกขนาดใหญ่จะต้องจัดเตรียมที่ล้างมือนะครับสบู่แอลกอฮอล์เจลหรือว่าน้ำยาฆ่าเชื้อโรคสำหรับบุคคลดังกล่าวด้วยข้อสี่นะครับให้ควบคุมจำนวนลูกค้าหรือว่าผู้ที่จะไปรับบริการไม่ให้มีความแออัดนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนหรือว่าวันนี้เป็นต้นไปหรือว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องที่บอกว่าจะมีการขยายพรกฉุกเฉินหรือไม่นั้นนะครับล่าสุดวันนี้กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้มีการสรุปความคิดเห็นนะครับส่งให้กับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเปิดเผยว่ากระทรวงสาธารณสุขได้ส่งรายละเอียดข้อมูลการวิเคราะห์ภาพรวมด้านสาธารณสุขให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับให้ได้รับทราบเพื่อให้ท่านนายกนำไปประกอบการพิจารณาร่วมกับงานด้านอื่นๆว่าจะคงการประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดหรือว่าพรกฉุกเฉินต่อไปหรือไม่พร้อมระบุนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงมาตรการต่างๆต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปเน้นมาตรการเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ลดการเดินทางที่ไม่จำเป็นสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันดีขึ้นได้เพราะความร่วมมือของทุกฝ่ายอย่างไรก็ตามขออย่าประมาทแล้วก็การ์ดต้องไม่ตกนะครับ ไปดูความเคลื่อนไหวของกสทช.กันหน่อยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นั้นนายถานายถากรตันทสิทธิ์ครับเลขาธิการของกสทช.ได้มีการยื่นหนังสือลาออกไปนะครับซึ่งล่าสุดทางประธานกสทช.ก็ขอให้เลื่อนวันลาออกนะครับไปเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับ ทางด้านพลเอกสุกิจขมสุนทรครับประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ได้ลงนามคำสั่งกรณีนายถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการกสทช.นะครับมีความประสงค์จะลาออกจากตำแหน่งโดยมีผลนะครับวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นแต่เนื่องจากเกิดสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ครับหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงานมีหน้าที่เร่งดำเนินการป้องกันควบคุมแก้ไขปัญหาประกอบกับปัจจุบันมีภารกิจสำคัญเช่นการเยียวยาคลื่นความถี่ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์การจัดหาผู้ประกอบการดาวเทียมทดแทนไทยคม ห้า นะครับการจัดสรรคลื่นความถี่ สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์เป็นต้นหากมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าหน่วยงานขณะนี้นะครับอาจจะมีผลให้ขาดความต่อเนื่องแล้วก็ไม่สามารถบรรลุภารกิจดังกล่าวได้จึงมีคำสั่งให้นายถากรตันทสิทธิ์พ้นจากตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปครับ เป็นประจำทุกวันนะครับคุณผู้ชม นิวทีวี สิบแปด ของเราก็ยินดีเป็นสื่อกลางนะครับในการส่งผ่านความช่วยเหลือไปยังสถานพยาบาลองค์กรหรือว่ามูลนิธินะครับที่ขาดแคลน และก็ต้องการประชาสัมพันธ์ขอรับบริจาคทุนทรัพย์ แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ครับโดยสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่ปรากฏขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ครับแจ้งความประสงค์ของท่านมาว่าท่านขาดเหลือสิ่งใดเดี๋ยวเราจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับวันนี้มีหน่วยงานที่ขอรับบริจาคครับดังนี้มีโรงพยาบาลพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีขอเชิญร่วมบริจาคสมทบทุนในการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกในการต่อต้านกับไวรัสโควิด สิบเก้า โดยสามารถโอนเงินนะครับผ่านทางบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาพนัสนิคมเลขที่บัญชี สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า สี่ เก้า และโรงพยาบาลสิรินธรจังหวัดขอนแก่นครับขอเชิญชวนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ป่วยโดยการบริจาคแก้วพลาสติกชนิดแข็งนะครับอย่างเช่นแก้วกาแฟอเมซอนแล้วก็ออคาเฟ่ครับเพื่อเอาไปใช้ในทำเป็นอุปกรณ์สำหรับพ่นยาลดการฟุ้งกระจายของสารคัดหลั่งจากทางเดินหายใจนะครับก็ขอให้เป็นแก้วที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่แตกหักนะครับโดยสามารถนำไปบริจาคได้ด้วยตัวเองหรือว่าจัดส่งไปที่ห้องยาโรงพยาบาลสิรินธรจังหวัดขอนแก่นครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายนามผู้ขอรับบริจาคทั้งหมดนะครับรวมทั้งรายละเอียดที่อยู่เลขบัญชีและเบอร์โทรศัพท์ครับได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท นิวทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือว่าที่แฟนเพจ นิวทีวี สิบแปด นะครับ